สวัสดีครับ ช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้า สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ มาตรวจสอบ ครับ RBC สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ดึงสตาร์ทสตาร์ทเอลานดึงกลับนะครับ แต่ว่ามันไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวชุดไอเบ้าสตาร์ทนะครับ ถ้ามันมีปัญหาที่ไอตัวเบ้าเบ้าสตาร์ทที่มันเป็นจานไฟครับ ที่ติดอยู่กับจานไฟนะครับเขี้ยว เขี้ยวสตาร์ทนะครับ ก็ ค่อยเปิดฝาฝาหน้าฝาหน้าเครื่องออกนะครับ อันดับแรกเราก็เปิดเฉพาะชุดฝาสตาร์ทออกก่อน ถ้ามีปัญหาอยู่ที่ฝาสตาร์ทก็จะแก้ไขอยู่ที่ฝาสตาร์ทเลยนะครับ อ๋อเจอปัญหาแล้วครับ สปริงหักนะครับ แบบนี้ครับ ฝาสตาร์ทรุ่นนี้ครับ จะเป็นฝาสตาร์ทสองชั้นนะครับ สปริงตัวล่าง ตัวเล็กไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ครับ หักนะครับ เห็นไหมครับ ปกติมันจะมันจะหมุนไม่ได้นะครับ มันจะ สปริงมันจะตัวดึงไว้นะครับ ถ้าเราดึงอย่างนี้ครับไอ้ตัวนี้ก็ต้องหมุนดึงตามมาด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้ครับหมุนรอบตัวอย่างนี้เสียนะครับ ฝาสตาร์ทรุ่นเบานะครับ มีสปริงสองชั้นนะครับ ตัวล่างนี่จะเป็นสปริง อ่า สปริงเบาครับ ชั้นบนจะเป็นสปริงหนักนะครับ หนักจะแข็งนะครับ ฝาสตาร์ทรุ่นเบาจะเป็นฝาสตาร์ทที่ ทด ช่วยผ่อนแรงแล้วนะครับ หักนะครับปลายปลายสปริงหักนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาฝานี้ออกจะแล้วก็จะ แงะออกมาให้ดูนะครับ งัดก็กดไปด้วยนะครับใช้มือกด ตัวไอ้ ตัวชุดลอก นะครับเพราะว่าถ้าไม่กดไปมันก็ สปริงชุดล่างมันก็จะหลุดนะครับหลุดเราก็ต้องม้วนใหม่ครับ เห็นไหมครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวล็อกเฉยๆนะครับตัวครอบครับ เห็นไหมครับสปริง ปลายหักนะครับปลายตัวนี้ ครับมาหักตัวนี้ครับหักติดอยู่กับ ตัวฝาด้านฝาด้านหน้านะครับที่ว่ามีมีเดือยมีเขี้ยวนะครับเห็นไหมครับหัก ค่อยๆเอาออกดีนะครับเพราะว่าสปริงตัวนี้แข็งนะครับแข็ง ดีดมือก็บาดเจ็บนะครับนิ้วเจ็บ ค่อยๆเอาออกเอามือเอามือกดไปด้วยครับ ไม่ให้สปริงมันดีด ตัวออกแรงนะครับ นะครับ ถ้าปล่อยมันดีด เด้งออกมามันก็จะมาโดนมือโดนนิ้วเรานะครับ เกิดการบาดเจ็บได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ เขาก็จะงอมางี้ครับงอ งอมาแล้วนะครับเอาลวดล็อกไว้นะครับ เราก็ใส่ครับ เห็นไหมเห็นร่องตรงนี้ไหมครับ แล้วก็เอา ปลายสปริงที่เป็นงอๆนะครับเข้าในร่อง ช่วงใส่ก็ต้อง ค่อยๆ ค่อยๆเอาไอ้ลวดที่ล็อกสปริงนะครับค่อยๆดันออกออกมาข้างนอกนะครับ เพื่อ ให้สปริงมัน เข้าไปขดครับเข้าไปขดอยู่ อยู่ในเบ้า ลอกม้วนเชือก ต้องให้แน่ใจว่า ลานสปริงเข้าอยู่ในไอในเบ้าของไอ้ ลอกม้วนเชือกนะครับแล้วก็กดคมไว้นะครับแล้วก็ เอา หาไขควงนะครับ กด กดไข กดให้ปลายปลายลวดมันเข้าไปล็อกอยู่ที่ เบ้าสตาร์ทนะครับ ลวดตัวล็อกออกนะครับเราก็กด กดลานสตาร์ท ให้เข้าไปที่ล็อกมันนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยให้ลานสตาร์ทมัน มันคลายตัวออกนะครับ ครับคลายหมดยังครับ โอเคครับเข้าเลยครับ นี่นะครับเข้าเลยครับ ตำแหน่ง ตำแหน่งของลานนะครับ ครับก็ตอกอีกทีนะครับตอกให้มัน เสมอกับ ตัวเบ้าเบ้าลานนะครับ เบ้าลานหรือว่าเบ้าเบ้า เบ้าม้วนเชือกครับ โอเคแล้วครับล็อกนะครับเข้าตำแหน่งนะครับแล้วก็ เอาฝาครอบตัวนี้นะครับครอบล็อกไว้ เหมือนเดิมนะครับ ครับเข้าตำแหน่งไหนก็ได้ครับเข้าได้หมดครับร่องพอๆเท่ากัน โอเคนะครับปิดตัวนี้แล้วก็ เอาชุด ฝาตัวต่อตัวนี้นะครับ ที่มันไปล็อกเวลาเราสตาร์ทมันจะไปล็อกกับตัวเขี้ยวที่เบ้าสตาร์ทนะครับ สังเกตนะครับ ครับเพื่อนๆสังเกตว่าครับ ล็อกตัวนี้นะครับที่เป็นเป็นร่องตัวนี้เห็นไหมครับ เราต้องให้สปริงครับสปริงเข้ามา ปลายสปริงที่งอๆครับมาล็อกอยู่ตรงนี้นะครับล็อกอยู่ที่ร่องตัวนี้นะครับ อืมเข้าแล้วครับ ก็ ฝืนจักหน่อยเพราะเพราะว่าไอ้สปริงมันแข็งนะครับมันไป บีบอยู่กับไอ้แกนตัวกลางครับ แล้วต้องต้องกดให้เข้าล็อกให้ได้นะครับ ตัวนี้หมุนให้แน่นนะครับมันก็ เป็นแกนครับ มันจะมีโผล่ออกมาเหนือไอ้ ลอกตัวนี้นะครับ มันจะไม่เราหมุนแน่นมันมันก็จะไม่ไปบีบตัวนี้นะครับเพราะว่าแกนตัวกลางมันจะ มันจะสูงครับสูงกว่าระดับ ของลอกนะครับของไอ้ไอ้ลอกม้วนสายตัวนี้นะครับ เราหมุนให้แน่นๆเลยครับล็อกให้แน่นๆ ต้องแน่นสักหน่อยนะครับเพราะว่าเราดึง เวลาดึงไปดึงมามันก็ตัวนี้วิ่งมันก็ไปสีกับน็อตครับ ถ้าเราขันไม่แน่นมันก็มีสิทธิ์ทำให้น็อตคลายออกได้นะครับ อ่าโอเคแล้วครับแบบนี้แน่นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะ มันจะหมุนไม่ได้ตอนแรกเราหมุนได้รอบนะครับหมุนซ้ายขวาได้เลยตัวนี้ ตัวไอ้ ตัวเงี้ยงตัวอะไรเดือยมันตัวนี้นะครับ โอเคครับประกอบคืนครับ ครับดึงให้มันเข้าเข้าเข้าล็อก มันก็จะฝามันก็จะสนิทพอดีนะครับถ้าเข้าล็อกมัน โอเคนะครับ ครับสำหรับครับคลิปนี้ครับเปลี่ยน เปลี่ยนลานสปริง ฝาสตาร์ทรุ่นเบาครับสปริงชุดใหญ่สปริงตัวใหญ่ หักนะครับเรียบร้อยนะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ